ก็จะดื่มด่ำไปกับอีกหนึ่งบรรยากาศกันเลยทีเดียวนะคะ
นะครับนะฮะและก็ขออนุญาต นำเรียนถึงพิธีปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะเริ่มต้นในการปล่อยตัวนักกีฬาประเภท สี่จุดห้า นะครับด้วยตัวเองได้ตามอัธยาศัยสักครู่หนึ่งนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาเรียนเชิญประเภท สิบจุดห้า กิโลเมตรนะครับณจุดสตาร์ทได้เลยนะครับประเภท สิบจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ได้เรียนเชิญท่านนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงรายท่านรัตนาจงสุทธานามณีครับได้กรุณาเป็นผู้ประกอบพิธีกล่าวเปิดการแข่งขัน Nakhon Chiangrai Run วิ่งในสายหมอกประจำปีนี้
ค่ะ ก่อนอื่นในนามของชาวเชียงรายก็ต้องขอต้อนรับ นักวิ่งที่มาจากต่างจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ พวกเราชาวเชียงรายขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ และสำหรับผู้ที่เป็นนักวิ่งที่เป็นเจ้าบ้าน เราก็จะช่วยกันต้อนรับนักวิ่งทุกท่าน เริ่มกันตั้งแต่สวนตุงและโคม Nakhon Chiangrai แห่งนี้นะคะ แล้วก็ไปสู่ จุดเส้นชัยกันที่บริเวณหาดเชียงรายค่ะ ณ โอกาสนี้ดิฉันก็คิดว่าได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ที่ทุกท่านวอร์มกันอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ขอให้การวิ่ง Nakhon Chiangrai Run หรือวิ่งในสายหมอกในวันนี้นั้นประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจกันเอาไว้ทุกประการ ขอเป็นกำลังใจให้นักวิ่งทุกๆท่านนะคะ
ตอนนี้นักกีฬาพร้อมเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สิบจุดห้า กิโล
เริ่มต้นจะเป็นปล่อยในประเภท สิบจุดห้า กิโลก่อนนะครับซึ่งเราจะไปเข้าเส้นชัยกันที่สวนสาธารณะหาดเชียงรายตีธงตราหมากรุกในการปล่อยตัวนักกีฬาครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ค่ะ ค่ะ
ปรีชาอนุรักษ์นะครับท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับในฐานะท่านเลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงรายสาม สอง หนึ่ง
ไปแล้ว
และในโอกาสเดียวกันครับท่านเลขาธิการสมาคมกีฬาท่านปรีชาอนุรักษ์ครับจะเป็นผู้ ตีธงตราหมากรุกนะครับปล่อยตัวในช่วงนี้พี่น้องที่จะแข่งขันประเภท ห้าจุดห้ากิโลเมตรเตรียมพร้อมที่จุดรวมพลนะครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณ slipper ของเราด้วยนะคะ ทั้งสองรุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ
ครับผมนอกจากที่เราจะ ไปเข้าเส้นชัยนะบริเวณของจุดของ หาดเชียงรายนะครับจุดนั้นเรามีบริการอาหารเครื่องดื่มให้กับทุกๆท่านนะครับอยู่ที่จุดนั้นและเราจะมีการมอบรางวัลที่จุดที่หาดเชียงรายด้วย
ค่ะ ค่ะ
วิ่ง ชุด ห้าจุดห้า กิโลนะคะ ข้างหน้าเนี่ยมีคน ขอความอนุเคราะห์ว่าขอวิ่งสักร้อยเมตรได้ไหม เขาบอกว่าวิ่งสักร้อยเมตรเนี่ยอาจจะมาร่วมกันอีกเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ขอเป็นสองชุดก่อนนะคะ สิบจุดห้า กับ ห้าจุดห้า ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ให้ความร่วมมือในการวิ่งในครั้งนี้เป็นอย่างดีนะคะ
ทุกภาคส่วนครับของเทศบาลนครเชียงรายเอาละครับพร้อมแล้วเราจะเขาน์ดาวน์ไปพร้อมกันครับห้า
ค่ะ ห้า สี
สี่ สาม สอง หนึ่ง
หนึ่ง
ต้องขออนุญาตต้อนรับสู่เส้นชัยกันนะฮะ
นักกีฬาที่เข้าเส้นชัยแล้วนะคะจุดรับเหรียญกันก่อนนะคะ
ไม่ต้องโทรอยู่หน้าเส้นชัยเดี๋ยวก็เห็น
หลังจากนั้นเราจะมีซุ้มน้ำนะคะ เป็นเต็นท์สีขาวนะคะ แล้วก็จะมีอาหารไว้คอยบริการนะคะ เป็นเต็นท์สีแดงนะคะ นักกีฬาทุกท่านนะคะ หลังจากที่วิ่ง
ในช่วงนี้ต้องขอต้อนรับนะครับผู้ที่เข้าเส้นชัยทุกท่านเลยนะครับวันนี้ในส่วนของ Nakhon Chiangrai Run นะครับ ออกนะครับ
สมัครกี่คน
ต้องขออนุญาตต้อนรับทุกท่านวันนี้เรามาอยู่บรรยากาศที่สวนสาธารณะหาดเชียงรายนะครับ
ยอดยอดสมัคร
สิ่งของ
พี่เดียวยอดยอดนักวิ่งกี่คน
ในเวลาในการวิ่งของท่านเองนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมารับเหรียญกันได้นะคะจุด
ลงงาน เยี่ยมมาก หนึ่งสองสามโอเค
ทางเข้าตรงนี้เลยนะคะส่วนนักกีฬาค่ะที่ถามว่าจุดบริการน้ำดื่มอยู่ตรงไหนเต็นท์สีขาวนี่เองนะคะน้ำดื่มเป็นเต็นท์สีขาวทางด้านขวามืของท่านเองนะคะ
อ้าวพักผ่อนกัน เยี่ยม
ท่านสามารถที่จะเข้าไป รับน้ำดื่มกันได้เลยนะคะ
นะครับขออนุญาตเรียนเชิญที่จุดระเบียบสักครู่หนึ่งนะครับเรียนเชิญนะครับ
เอา speed นะครับท่านรองเอ้ย เอ้ยเยี่ยม เอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตอนนี้สายหมอกกำลังลงเลยนะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นักกีฬาทุกท่านนะคะถ้าหากว่าเต็นท์บริการน้ำดื่มของเราเก็บภาพความประทับใจนะคะอยู่ริมบริเวณหาดเชียงรายของเรานะคะ เช้าวันนี้บรรยากาศดีมากจริงๆเลยนะคะวิ่งในสายหมอก
ซึ่ง ใช่แล้วนะครับซึ่งหาดเชียงรายของเรานะครับ เป็นประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ครับว่าวันนี้เทศบาลนครเชียงรายของเรานั้นนะครับได้พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ของพี่น้องประชาชนอย่าง
เรากำลังจะเข้าสู่เส้นชัยกันแล้วนะคะ
เอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เส้นชัยบริเวณหาดเชียงรายเช้าวันนี้กันด้วยค่ะ
ครับผมขณะนี้กลุ่มใหญ่เลยนะครับกลุ่มใหญ่เลยโบกมือหน่อย
กลุ่มใหญ่เลยค่ะโบกมือกันหน่อ ย เยี่ยมมากนะคะ
ครับผม
ค่ะนักกีฬาทุกท่านนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ
ครับผมและซึ่งในวันนี้ครับเทศบาลนครเชียงรายนะครับร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงรายนะครับก็ขออนุญาต ต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่เส้นชัยนะครับและที่สำคัญเรามีบริการน้ำดื่มณจุดบริการที่เต็นท์สีขาวนะครับลานตรงนั้นเดี๋ยวเราก็นะครับสามารถที่จะเดินทางกลับไปยังสวนตุงและโคมนครเชียงรายของเราได้
ต้องขอแสดงความยินดีทั้งสามรางวัลนะคะสำหรับการรับ Overall ชาย
ครับเรียนเชิญขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ Overall ชายนะครับ มาถึงรางวัลต่อไปครับ รางวัลรุ่น
ขอแสดง
รางวัลรองชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับที่สองแสดงความยินดีกับ ครับ และอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ปุริมปรัดแสงแก้วครับ
มนตรีนครเชียงรายค่ะ
ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งครับณัฐดนัยเดชร่ม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามครับ รองชนะเลิศอันดับที่ รางวัลรอง รางวัลรองชนะเลิศ และรองชนะเลิศ เรียนเชิญทั้งห้าท่านนะครับ รางวัลต่อไปรางวัล
แสดงความยินดีกันด้วยนะคะ ดูรูปร่างแกร่งกันจริงๆนะคะ
รางวัลรอง รางวัล
ขอแสดงความยินดีกันด้วยนะคะ น้องๆนะคะ ตาของเรา และ รุ่น สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีค่ะ นำโดยท่านผู้อำนวยการประชวนเขื่อนเพชรนะคะรอง
ขอบพระคุณครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับคุณ